ขนมปังลูกเกดโคตรไส้ ขนมปังลูกเกดโคตรไส้ เมนูทานเล่นแต่อิ่มแบบจุกๆ มาทำกันเลยค่ะ ผสมมายองเนสกับน้ำพริกเผาคนให้เข้ากัน แล้วทาบนขนมปัง จากนั้นใส่ปูอัดที่ฉีกเป็นเส้นๆ วางขนมปังซ้อนอีกชั้น ทำจนถึงชั้นบนสุดแล้วโรยหมูหยองปิดหน้าตามด้วยพาสเล่สับเพื่อความสวยงาม ตัดครึ่งเพื่อให้ทานง่ายๆ ง่ายไหมล่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ